สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับตั้งเวลานะครับปิดเจ้า Windows 10 หรือ Shutdown อัตโนมัตินะฮะตามเวลาที่เราตั้งไว้โดยไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มด้วยวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตตรง Taskbar ด้านล่างนะครับให้ไปกดที่รูปแว่นขยายนะครับจากนั้นให้พิมพ์ตามนี้เลยนะครับหรือใครจะก๊อป ประโยคนี้ด้านล่างมาวางก็ได้นะครับผมจะแปะไว้ให้ ถ้าเกิดใครพิมพ์ก็พิมพ์คำว่า Task Schedule ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย เมื่อมันขึ้นเป็นรูปนาฬิกาแบบนี้ขึ้นมาก็จิ้มเข้าไปได้เลยครับผม มันจะเปิดเจ้าโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดที่ Create Basic Task ตรงนี้ครับผม และในส่วนตรงนี้นะครับก็ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้ครับที่เราเข้าใจอย่างเช่นตรงนี้ผมจะตั้งว่า Shutdown นะฮะแบบนี้นะครับ ตรง description เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับมันเป็นเพียงข้อความที่เอาไว้สื่อสารให้เราเข้าใจแค่นั้นเอง แล้วก็กดไปที่ปุ่ม next ได้เลย ในส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวเลือกทางด้านเวลานะฮะใครต้องการให้มันทำทุกวันทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนก็ติ๊กเลือกไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะตั้งให้มันทำแค่ครั้งเดียวนะครับผมก็เลือก one time แล้วก็กดไปที่ปุ่ม next จากนั้นในส่วนนี้นะครับเราก็ใส่เวลาที่เราจะตั้งได้เลยครับผมในช่องเวลาส่วนนี้นะครับในส่วนแรกก็คือเดือนนะครับอันนี้ก็คือวันอันนี้ก็คือปีนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถจิ้มแล้วก็เลือกได้เลย ชึบในส่วนช่องหลังนะครับก็คือเวลาในตรงนี้นะครับผมก็จะตั้งให้มันปิดไว้ที่ประมาณ เอาสัก 6 โมงเย็นละกันครับผม 6 โมงครึ่งแบบนี้ เราก็ใส่เวลาไปให้เรียบร้อยนะครับดูเวลาให้ถูกด้วยนะครับระหว่าง PM กับ AM นะฮะ เมื่อเพื่อนๆใส่เวลาเสร็จก็กดไปที่ next มุมขวาล่างตัวนี้ได้เลยครับผม จากนั้นในส่วนนี้นะครับก็ให้เลือกเป็น Start โปรแกรมแบบนี้ครับถูกต้องแล้วแล้วก็กด next ไป1ที ในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Browse นะฮะปุ่มทางด้านหลังตรงนี้นะครับจิ้มลงไป1ทีจากนั้นให้ไปที่ Drive C นะครับ Windows นะครับDrive C อย่างนี้นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ Windows แบบนี้จากนั้นให้ไปที่ โฟลเดอร์ System 32 ครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนหาคำว่า shutdown นะครับชึบ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม shutdown เมื่อเลื่อนเจอแล้วก็ดูด้วยนะครับว่ามันเป็น Type Application หรือเปล่านะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกให้มันขึ้นแถบเทาๆแบบนี้นะครับจากนั้นก็ไปกดปุ่ม Open 1ที แล้วก็ในช่องนี้นะครับ ที่ผมมาร์คสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้เพื่อนๆกดลงไปนะครับผม แล้วก็พิมพ์ตัวขีดไป1ทีครับผมจากนั้นตามด้วยตัว S นะฮะ S สิงคโปร์แบบนี้ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม next ทางด้านล่างได้เลย แล้วก็ลองตรวจสอบความถูกต้องดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเราใส่เวลาถูกไหมนะฮะ แล้วก็เรียกใช้ตัว shutdown.exe ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเกิดถูกต้องหมดเรียบร้อยนะครับ ก็กดปุ่ม finish ไปได้เลยครับ ถ้าเกิดของใครยังไม่ถูกต้องนะฮะ ให้เพื่อนๆกด back กลับไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กด next กลับมาจนถึงหน้านี้นะครับผม แล้วก็กดไปที่ปุ่ม finish ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าคอมของเพื่อนๆ ก็จะถูกตั้งเวลา shutdown อัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว และเพื่อนๆก็ปิดไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากยกเลิกหรือ cancel นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่หน้านี้แหละครับ จากนั้นให้สังเกตตรงมุมซ้ายมือตรงนี้นะครับผม ให้คลิกไปที่ตรงนี้ได้เลย Task Scheduler Library ตรงนี้นะครับ และให้สังเกตในส่วนที่ผม mark สี่เหลี่ยมสีแดงมาให้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนหาอันที่เพื่อนๆตั้งไว้นะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกลงไปให้มันขึ้นแถบน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาไปที่ชื่อครับผม จากนั้นนะครับ กดที่ delete ไปได้เลย มันจะขึ้น pop up แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ yes และเจ้าเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ลองนำไปทำกันดูนะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ